เดี๋ยววันนี้เรามาเซอร์ไพรส์เจ้าหนูกันนะครับ วันนี้คือเป็นวันครบรอบของเราสองคนนะวันที่ผมคบกับเจ้าหนูฮะคบได้กี่ปีแล้วเดี๋ยวเราแกล้งลองไปถามเจ้าหนูกันนะครับว่าเขาจำได้หรือเปล่า <laughs> น้องเจ้าหนูมาแล้วนะ <laughs> น้องมาแล้วนะครับ
ที่รักสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ <laughs> วันนี้วันอะไรอืม
วันครบรอบ
<laughs> สุขสันต์วันครบรอบนะครับ พี่มีของเซอร์ไพรส์ให้เจ้าหนูด้วย
อะไรอะที่รัก
นี่
ใบอะไรอะคะ
<laughs> ใบเกิดครับใบเกิดใครดูชื่อดิ
ฮะ
ดูชื่อดิครับใบเกิดใคร
จีมี่
จิมมี่ <laughs> ใบเกิดน้องจิมมี่นะ
อือฮะ น้องจีมี่ไหน
<laughs> นี่ไงครับ เอาเอาเอาอีนี่
อะไรอะ
<laughs> นี่น้องจิมมี่
น้องจีมี่ไหน
ให้ดูหน้าน้องจิมมี่
เอ๊ะอะไรอะที่รัก
น้องจิมมี่ไงครับ
ไอ้ น่ารักจังเลย
<laughs> คบกันกี่ปีแล้วอืม
หกป
หกีปีใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
<laughs> ตอบถูกน่ารักจังเลยเอาไป